พร้อมแล้วพร้อมแล้วมาเลย
ไปครับไปเลย
ไปเลย
วันนี้เป็นไงบ้างคะได้มาเจอ character ที่ตัวเองโปรดปรานด้วย
อ๋อวันนี้เหรอครับงาน
วันนี้ค่ะวันนี้อ่ะ
อ๋องานวันนี้เจอมิกกี้เมาส์กับมินนี่เมาส์ด้วยครับ ก็เห็นในทวิตเตอร์อีกแล้ว ผมเข้าไปสิงในทวิตเตอร์อีกแล้วนะครับ ก็เจอตอนเด็กๆที่ผมไปถ่ายกับแม่ผมไปถ่ายมิกกี้เมาส์กับแม่ผม แล้วตอนนี้ผมก็มาถ่ายมิกกี้เมาส์กับมินนี่เมาส์เลย แต่ตอนนี้ไม่มีแม่ผมแม่ผมไปญี่ปุ่นแล้ว ก็ แย่หน่อยนะ มาถ่ายเองแล้ว
ถือว่า success ไหมความฝันเราที่บอกว่าได้
ความฝันเลยเหรอครับไม่ถือว่าเป็นความฝันแล้วกันครับแต่ถือว่าเป็นการ์ตูนที่ชอบในวัยเด็กแล้วกัน ก็วันนี้ได้มาร่วมงานด้วยก็ดีใจครับ
ค่ะ
เห็นว่ามาจากฮ่องกงเลยมิกกี้เมาส์ตัวนี้ และมินิเมาส์ตัวนี้
ก็เลยขิงคุณแม่เลยเนาะ
อะไรนะ
ขิงคุณแม่เลยเนาะ
ใช่ครับขิงแม่แต่ว่าเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปแม่อยู่ญี่ปุ่น
หรือวันหลังพาคุณแม่มาไหม วันหลังพาคุณแม่มาเที่ยวที่นี่
มานะ มา Robinson แล้วครับ
ใช่
แน่นอนอยู่แล้ว แต่ผมมาเดินที่นี่บ่อยเพราะว่าใกล้ใกล้แถวแถวแบบที่ทำงาน ก็เลยมาบ่อย
อยากให้เชิญชวนเนาะแฟนๆแล้วมาร่วมงานมาดู
ได้เลยก็Robinson นะครับ Wonder Celebration นะครับ ก็ตอนนี้จัดงานอยู่ยิ่งใหญ่เลยเพราะว่ามีมิกกี้เมาส์กับมินนี่เมาส์มาด้วยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาช็อปกันที่ Robinson กันเยอะๆนะครับ
อยากถามความทรงจำในวัยเด็กของเจมส์กับมิกกี้เมาส์มินนี่เมาส์เป็นยังไงบ้าง
ความทรงจำในวัยเด็กเหรอ ก็ <laughs> เปิด Cartoon Network ดูอ่ะอย่างนั้น feel นั้น feel นั้นก็ไม่มีอะไรดูตอนเด็กๆผมดูแบบ พวกดิสนีย์เยอะ ผมดูพวกทาซานดูพวก อะไรพวกเนี้ยเอลซ่าอะไรพวกนี้ผมก็ดูผมดูหมดเลยก็ดีใจครับที่ได้มาร่วมงานด้วยวันนี้ครับ
การ์ตูนมันเติมเต็มเราในวัยเด็กได้ไงบ้าง
การ์ตูนเหรอผมว่าเด็กทุกคนน่าจะต้องผ่านการดูการ์ตูนมาก่อนแหละผมว่ามันทำให้ สร้างสรรค์ creativity ของเราอะขึ้น ตอนเด็กๆอะนะถ้าดูตอนนี้ก็อาจจะไม่ค่อยสร้างสรรค์เท่าไหร่แต่ก็ดูได้แบบเป็นสีสันของชีวิตแต่ว่าตอนเด็กๆผมว่ามันเพิ่มแบบจินตนาการของเด็กดีแบบว่าเฮ้ยมันทำอย่างนู้นได้มันทำอย่างนี้ได้อะไรเงี้ย
เรามีแบบทำตามตัวการ์ตูนที่เราชอบบ้างไหม
ทำตามตัวการ์ตูนที่ผมชอบเหรอ
มีไหมมีไหม
น่าจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะแต่ว่าผมชอบโดเรมอนผมอยากมีเพื่อนเป็นโดเรมอน
เออ
ใช่
แล้วทุกวันนี้ยังมีการ์ตูนยังดูอยู่ไหม
ดูอยู่ครับดูอยู่แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้จะดูเป็นอนิเมะละส่วนใหญ่ ใช่ใช่
ที่ไปบิ๊กเมาน์เทนล่าสุดคุณแม่ภูมิใจมากๆเลยค่ะลูกชายเป็น
เออถามเรื่องงาน
มีการ
ไงได้เห็น
เออเป็นไง
ตั้งชื่อเจมีไนน์
ชื่อมันแบบ impact มากเลยนะบนจออ่ะ
ใช่ใช่ดีใจ แต่เขินอะ คือแม่ผมลงอวยผมสุดๆเลยอะไรสมคำล่ำลืออะไรไม่รู้ของเขา แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปได้ยินคำล่ำลือมาจากไหน
เออ
แต่ก็ดีใจครับที่แม่ภูมิใจครับก็ผมก็ทำงานก็เพื่อให้แม่ภูมิใจนี่แหละใช่ใช่ก็ในเมื่อแม่ภูมิใจแล้วเห็นชื่อเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วที่เขาตั้ง ก็ดีใจครับที่เห็นเขาภูมิใจในตัวเราครับ
คุณแม่ได้หลังไมค์มาหามาชมอะไรยังไงบ้างไหม
กลับบ้านไปครับ กลับบ้านไปก็เจอแม่แล้วก็ผมก็ถามแม่ว่าเออเป็นไงได้ดูไหมอะไรอย่างเงี้ยแม่ผมไม่พลาดอยู่แล้วแม่ผมดูอยู่แล้วแม่ผมบอก อืม rearrange เพลงใหม่เหรออะไรอย่างเงี้ยผมบอกใช่ใช่ใช่เนี่ยแล้วก็เขาบอกว่าใครทำให้แบบ ผมบอกจ่ายเอง
อันนี้คือเราเป็นคน
<laughs> ใช่ใช่ อยากทำเองครับเพราะว่าอยากทำ
อยากทำเองเราเลือกแนวเองด้วยไหม
ให้มันพิเศษกว่าเวทีอื่นแล้วกันเพราะว่ามันเป็นเวที แบบ
เวทีใหญ่เวทีนึงเนาะ
ที่เวทีใหญ่อะเวทีใหญ่แล้วมันเป็นเวทีที่เราอยากขึ้นอยากไปดูมาตั้งนานแล้วซึ่งผมไม่เคยได้ไปเลยแล้วครั้งนี้ได้ไปเป็นในฐานะศิลปินก็ดีใจครับ
เหมือนเจมมีแบบเต้นกับขาไมค์ด้วยใช่ไหม
เรา เออเรามีการแบบมี movement เล็ก
อ๋อใช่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 
ดีไซน์เองไหมคะ
น้อย
อะไรนะครับ
เราดีไซน์เองไหมเราแบบเสริมตรงนี้เข้าไปเอง
เออเรา
<clears throat> ดีไซน์เหรอผมดีไซน์ท่าเต้นครับดีไซน์ท่าเต้นดีกว่าแต่ไม่ได้ดีไซน์ว่าตรงกับไมค์จะทำอะไรนะแต่ก็เอา feel ไปผมว่า happy แหละเพราะว่ามีคนดูมีอะไรอย่างงี้มันก็ช่วยเสริมสร้างบรรยากาศให้มันดูสนุกมากขึ้น
เป็นจอยๆไปเนาะตามบรรยากาศ
อืม
ติดใจไหมอาการแบบ festival อย่างเงี้ย
ชอบครับชอบจริงๆอยากไปหลายหลายๆ festival เลยแต่ว่านี่จะเป็น โอกาสครั้งใหญ่แล้วกันที่ได้เป็นครั้งแรกๆก็อยากทำงานทางนี้ไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ react ที่แบบว่าเรามองลงมาข้างล่างแล้วเห็นแฟนๆเขาจอยไปกับเรามัน feel
โอ้จริงๆก่อนขึ้นอะผมตื่นเต้นมากเพราะว่าตรงนั้นน่ะมันไม่ใช่แค่ฐานแฟนคลับเราไงมันมีคนอื่นด้วยแล้วผมไม่รู้ว่าเขาจะรู้จักผมหรือเปล่าหรือว่า มันจะเป็นยังไง reaction เขากลับมาจะเป็นยังไงแต่ว่าพอเห็นคนดูเยอะมากๆอะมันไกลสุดลูกหูลูกตาเลยอะ
อ่า
ก็ดีใจเพราะว่าตอนที่ผมยื่นไปเขาก็ร้องกลับมากันได้ก็ได้ยินครับก็ดีใจมาก
เป็น stage เดียวกันกับพี่เจฟที่เล่นด้วยเป็นไง
อ๋อใช่ๆ
ไอดอลของเรา
ไอดอลของเรา
ๆ idol ของ <laughs> ก็ตอนที่พี่เจฟอยู่หลังเวทีก่อนขึ้นผมให้กำลังใจเขาด้วย
อ่า
ผมเป็นใครไม่รู้แต่ผมให้กำลังใจเขาก่อนอะ
เอาเราเป็นเจมินายไง
แต่ผมก็เฮ้ยพี่สู้ๆนะพี่ชาย <laughs> แล้วพอลงมาก็ได้คุยกันอีกรอบก็ดีใจครับที่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับพี่เขา
มีโอกาสได้บอกไหมว่าเราเป็น big fan เขาอะไร
โอ้ยผมว่าเขาน่าจะรู้อยู่แล้วแหละ
เออ
ใช่ใช่
เขาน่าจะเห็นผ่านทาง X
อืมผ่านทางทวิตเตอร์ไม่เอา X
เอาทำไม
<laughs> ไม่ชอบอีลอนมัสก์เปลี่ยนชื่อที
เออเขาไปอัปเดตด้วย
อะไรที่เห็นพี่เจฟเขาแบบให้แรงบันดาลใจอะไร
เออ
ผมว่าพี่เจฟแบบเป็นศิลปินที่ เก่ง แบบเก่งมากๆอ่ะแบบผมว่าไป global แล้วอ่ะตอนนี้คือเสียงเขามันพุ่งกระฉูดมันทะลุทะยานแบบหูผมมันเคลือบทองไปสุดๆไปเลยอ่ะ
ไปแล้วเรียบร้อย
เขาร้องโน้ตอะไรเขาก็ร้องได้ผมก็งงเหมือนกันเขาร้องได้ยังไงแต่ว่าดีใจครับดีใจที่เป็นได้เป็นบุญหูได้ยินเสียงเขาครับ
มีไปตอตอไหมว่าอยากร่วมงานกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อะไรนะครับ
มีไปตอตอเขาบ้างไหมว่าแบบเราอยากร่วมงาน
ถ้ามีโอกาส
จองตัวไว้ครั้งหน้าอะไรอย่าง
รอดูได้เลยครับ
อ่ารอดูได้เลยครับ
เงี้ย
แต่ว่ามีแน่
อ่า
ครับ
spoil อะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่จ้ะ
อ่ะโอเค
ไม่ <laughs> มี spoil อะไรทั้งนั้น
แสดงว่าต้องมีเจมเจมเจฟเจมเจมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
แล้วอย่าง
ใช่ใช่ใช่
แล้วอย่างในฐานะศิลปินอะเจมอยากไปแบบประมาณไหน
อยากไปประมาณไหนเหรอในฐานะศิลปิน
ใช่อยากเห็นตัวเองอยู่ในภาพเป็นศิลปินยังไงบ้าง
อยากเห็นตัวเอง
ก็อยากเห็นตัวเองเก่งขึ้นไปเรื่อยๆครับแล้วก็ คนก็ฟังเพลงเรา แบบในกิจวัตรประจำวัน <laughs> แล้วก็คนทั่วไปก็รู้จักเราก็ประมาณนี้ก็โอเคแล้วแหละผมว่ามัน happy แล้วที่ คนชอบผลงานเราไม่ต้องรู้จักกันแบบเยอะแยะมากมายแต่คนที่เรามีอยู่เนี่ยคือชอบแค่นั้นก็พอแล้ว
อย่างเจบอกฟังเพลงตัวเองก่อน
เขินครับไม่ชอบฟังเพลงตัวเอง ไม่ชอบฟังเพลงผมเขินผมเวลาผมได้ยินเสียงตัวเองแล้วมันขนลุก
อ่า
ใช่ใช่มันขนแขน stand up
เอาแล้วอย่างคุณแม่เปิดเราไม่เขินเหรอเวลาที่แบบคุณแม่
เออ
แม่ก็ไม่ค่อยเปิดครับ
เอ้าเหรอ
อ้าวทำไมอ่ะ
ใช่ใช่ <coughs> แม่จะฟังเป็นแบบผมไปร้องตามงานอีเวนต์แทนจะไม่ค่อยเปิดแบบจาก YouTube อะไรพวกนี้
อย่างนี้ต้องมีขับรถอยู่แล้วฟังวิทยุได้ยินเพลงตัวเอง
ผมมีขึ้นแท็กซี่อ่ะแล้วก็เขาก็เปิดเพลงผมอยู่ <laughs> แล้วผมก็ถามพี่แท็กซี่เขาว่าพี่รู้จักเพลงนี้ไหมครับ
เออ
แล้วพี่เขาบอกเฮ้ยรู้จักเลยเหมือนคนนี้ยังศิลปินยังเด็กอยู่เลย
เออ
เขาบอกพี่หันหน้ามาดูผมสิครับ
แล้วเรายังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้พูดเล่น <laughs> อันนี้พูดเล่น
โอ้
ๆเราอ่ะเนาะ
แล้วผมก็ถามพี่เขาว่าเพราะไหมพี่เขาเออดีดีดี
แต่อย่างน้อยเขาก็รู้จักนะว่าเราแบบเอ้ยแต่อย่างน้อยเขาก็รู้ว่าศิลปินเป็นใครยังเด็กนะอะไร
เออว่าเพลงนี้แบบเออ
เออเออเออ
อย่างเงี้ยมันคือการคุ้นเคย
ใช่ใช่ผมก็ถามเขาว่าเพราะไหมเขาบอกเพราะผมก็บอกเออศิลปินคนนี้นี่ไอดอลผมเลยครับ
นี่ก็เห็นไหมเราก็รันวงการแท็กซี่ไปแล้วหนึ่งเห็นไหม
เป็นไอดอลตัวเอง รันวงการแท็กซี่ใช่ใช่ใช่
เอาอย่างนี้ซิงเกิลต่อไปจะมาเร็วๆนี้ไหม
อะไรนะครับ
ซิงเกิลต่อไปของเราจะมาเร็ว
ซิงเกิลต่อไป
ติดตามได้ครับติดตามได้เดี๋ยวน่าจะมีประกาศกันมาเร็วๆนี้แหละแต่มีแน่นอนมีแน่นอนครับแต่ตอนนี้ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นตอนไหนเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้จะถ่ายซีรีส์แล้วด้วย
นี้เราแบ่งเวลายังไงถ่ายซีรีส์กับทำงาน
ตอนนี้ยังไม่เริ่มครับยังไม่เปิดกล้องแต่ใกล้แล้ว ก็
เอาไปเวิร์กช็อปกันแล้วเนาะ
พยายามจะแบ่งให้ได้นะ <laughs> แต่ว่ามันก็ยากอยู่แหละก็พูดตรงๆว่าตอนนี้ก็แบ่งไม่ค่อยได้แต่ว่า ก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วกันครับ
อาทิตย์หน้าใกล้จะถึงแล้วอ้ออีก
อันนี้มาหน่อยวีคหน้าแล้ว
อาทิตย์สองอาทิตย์เนาะใกล้จะถึงแล้วสตาร์ลิมปิกของเรา
อ่ะฮะ
ทั้งกีฬาทั้งโชว์ของเราจะถึงไหนยังไงบ้างคะ
เตรียมพร้อมถึงไหนแล้วคะ
ทั้งกีฬาทั้งโชว์เหรอ ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับที่ผ่านมาก็ซ้อมอย่างเต็มที่แต่ว่าวันซ้อมนั้นก็เอ็นฉีกไปเรียบร้อยแต่ว่าก็ภาวนาให้หายครับภาวนาให้หายทันแล้วก็ หวังว่า Lightning Cheetah คือผมว่าไม่ต้องมีผมก็ชนะ แต่ถ้ามีผมเข้าไปอย่างเงี้ย
เราไปเป็นกองเชียร์เหรอ เออ
มันก็อาจจะชนะเพิ่มกว่าเดิมไหม งง
ตอนนี้เท้าเราหายกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
เออ
ตอนนี้ยังประมาณ 60-70 ครับยังไม่หายเต็มที่แต่ว่า ก็พยายามกินยาตามที่หมอบอกอยู่แล้วก็พยายามไม่เดินเยอะแต่ว่ามันก็ค่อนข้างจะเป็นไปไม่ได้เพราะผมมีงานทุกวัน <laughs> ใช่
อ่า
ก็จะพยายามครับพยายามแต่ว่าผมว่าทุกคนได้เห็นผมอยู่บนสนามแน่นอนครับแล้วก็จะมีโชว์ด้วย
อืม
โชว์ก็จะยิ่งใหญ่อลังการน่าดูเลย ตอนนี้เริ่มซ้อมแล้วรอบหนึ่งครับ
อ่า
มีเต้นสะบัดเลย
อ่า
อ่ะไหวเหรอเราอะ
อ่าแล้วขาเราจะไหวเหรอ
เออ
ผมก็เต้นกระเดวกระเดวไว้ก่อนนะเก็บลายไปก่อนแต่ว่าพอถึงวันงานก็ดูอีกทีว่าจะ ไหวถึงขนาดไหน
อย่างนี้หมอต้องประเมินอีกทีเปล่าเจมว่า
เออเราต้องไปแบบ
เล่นได้ไหมวันนั้นอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ต้อง
หรือเจมประเมินเอง
ไม่ต้องประเมินตัวเองโอเค
ผมประเมินเอง ใช่ใช่ผมแต่ว่าเนี่ยผมกลัวอยู่ว่าผมไปญี่ปุ่นผมเล่นสโนว์บอร์ดอีกแล้วจะกลับมาจะเล่นได้หรือเปล่าแต่ผมว่าเล่นได้อยู่แล้ว
อ่า เออ
เข้ายิงสักประตูนึงไป
อันนี้คือไป
เอออ่ะ
นัดแนะกับโฟร์ทไหมว่าแบบเอ้ยส่งรูปให้หน่อยนะอะไรอย่างนี้มีนัดกันไหม
นัดไหม
ไม่นานครับเขาเรียกว่ามองตาก็รู้ใจ
ทำไมฉีดยาเหรอ
เออวันนี้
อะไรนะครับ
ฉีดยาสาววายไหม
ฉีดยาว่ะ
ฉีดยาสาววายเหรอ โอ้โหสาววายล้งตึง รู้นะพูดอะไรกันในทวิตเตอร์
เออตอนนี้
แล้วเดี๋ยวไปเตรียมไปพักผ่อนกับคุณแม่
มีเตรียมพักผ่อนจะไปพักผ่อนกับคุณแม่ที่ญี่ปุ่น
ใช่ใช่ใช่แม่ไปเรียบร้อยแล้ว
อ่า
แต่ว่าจริงๆผมจะไปเพราะแม่แหละแต่ว่าติดงานเดี๋ยวตามไปทีหลัง
เป็นการพักผ่อนในรอบปีไหม
โอ้พักผ่อนในรอบปีเลยเหรอผมว่าไปอย่างเงี้ยเหนื่อยกว่าพักผ่อนอีก
อ่ะ
<laughs> เพราะมีหลายคนเพราะมีเพื่อนแม่มีเพื่อนผมไปด้วย ก็ เรียกว่าเป็นการไปเที่ยวแบบที่ไม่ใช่งานแล้วกัน
อ่า
ใช่แต่ความเหนื่อยเนี่ยน่าจะเหนื่อยกว่าไปที่งานเพราะว่าแม่น่าจะขอให้ถ่ายรูปเยอะ
เตรียมเป็นตากล้องให้แม่
ใช่ใช่พอดีแม่เป็นเน็ตไอดอลครับ <laughs>
มีอีกเรื่องหนึ่งที่บอกว่าแฟนๆชมว่าแบบเวลาเจมอยู่กับแม่แล้วน่ารักเหมือนกับมาม่ากับหนูอะไรอย่างงี้
มาม่ากับหนู ครับ
ไม่งั้นเราแบบใช้คำพูดนี้ไหมให้มัน
ติดอะติดคำว่าหนูไปกับแม่แล้วอะก็คือ ใช้อย่างนี้มาตลอดตอนแรกก็อยากจะเปลี่ยนนะแบบโตขึ้นก็อยากจะเปลี่ยนเป็นผมบ้าง แต่บ่ได้ มันติดแล้วมันตลกไปแล้วแล้วคือแบบตอนผมโทรหาแม่อะไรเงี้ยตอนอยู่กับเพื่อนเพราะเออ หนูกินข้าวแล้วนะอะไรเงี้ย อะไร เออหนูกินข้าวนะเพื่อนแซว มึงพูดกับแม่ว่าไงนะแล้วผมว่า ทำไมจะเรียกหนูไม่ได้ไง <laughs> จริงๆตอนแรกก็อยากเปลี่ยนแหละแต่ตอนนี้เปลี่ยนไม่ได้แล้วมันติดแล้ว
แล้วแม่เขาก็ happy แหละที่บอกว่าเรายังเป็นลูกน้อยของแม่อยู่
ลูกน้อยของแม่ เออครับ
โอเค
โอเค
ครับผมครับ
อ่ะ insert ครับ
ต้องพี่แจหน่อยค่ะ
กล้องพี่แจนหน่อยค่ะ
พี่แจหน่อยเออกล้องนี้เลยค่ะ
กล้องกลางด้านบนด้วยลูก
ขออีกแอคหนึ่งของพี่เอา
เจมส์ค่ะ
เจมส์สองคนข้างล่างหน่อยเจมส์สองคนข้างล่าง
เจมส์ครับข้างล่างนะ
เจมส์ซ้ายหน่อยนะเจมส์ค่ะ
มองไหนดิ
เจมส์กล้องที่มีลูกบอลสีขาวๆ
พี่บี
กล้องกลางด้านบนลูกบอลขาว
เจมินายเจมินาย ฝั่งซ้ายเจมินายครับฝั่งซ้ายนี้ค่ะ พี่มายาหน่อยลูกพี่มายา ขึ้นไปข้างบนนู้นหน่อยครับที่มีเห็นไหมโทรศัพท์ซัมซุงครับหนุนข้างบนนู้นแล้ว
อันไหนนะ
ข้างบนน่ะที่มีโทรศัพท์อยู่เห็นไหม เออ ได้ไหม ได้ไหม
เจมส์ครับ
ตาลายหมดแล้ว
ไล่
ค่อยไล่ไล่อีกรอบไล่อีกรอบรอบเดียว
พี่อ้อม
ขอยิ้มหวานๆเลยค่ะ
แต่แป๊บนึงเดี๋ยวมาเดี๋ยวค่อยๆล้อมา
อะไรกันครับเนี่ย
กล้องนู้นกล้องนู้น มินิ
ฮะ
โอเคแล้วค่ะโอเคแล้ว
โอเคค่ะเดี๋ยวขอถ่ายงานต่อนะคะขอบคุณค่ะ เดี๋ยว ขอขยับไปนะ ช่วยพี่หน่อย
เจมส์
25 hours
ได้ไหมเดี๋ยวมารอเลยค่ะ
ได้ได้พอได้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 
ได้
ได้ได้